คือน้องเขาก็ต้องการสไตล์แบบ สาวจีนเนาะก็คือเล็กๆเรียวๆเลยเนาะคือประมาณแนวๆนี้นะ
ค่ะ ค่ะ
สไตล์นี้นะครับคือตอนนี้น้องเขาเนี่ยนะครับเนาะโดยพื้นฐานคือสันจมูกเขาเนี่ยค่อนข้างแบนนะครับลายมีอยู่เล็กน้อยนะครับเนาะแต่ว่าด้วยความที่ว่าถ้าเกิดเราดูด้านข้างเราจะสังเกตเห็นว่าจมูกเขาค่อนข้างสั้นมากและกระดูกเขาค่อนข้างเล็กมากครับเนาะในกรณีนี้ผมก็เลยแนะนำให้เขาน้องเขาทำเป็นแบบซี่โครงนะครับนี้กันดีกว่านะ
ค่ะเปรียบเทียบกันเลยนะคะเนาะ
ก่อนทำนะครับเนาะ
before after นะคะ
ก่อนทำประมาณนี้เนาะผมก็จะมีการต่อกระดูกให้น้องเขาเนาะก็คือมีการต่อกระดูกปรับองศานะครับดึงปลายนะครับแต่ถ้าเกิดเป็นเคสกรณีนี้เนี่ยเราก็จะทำให้มีความเป็น slope นะครับเนาะออกหวานหวานนะครับเนาะ
ให้ดูบริเวณมุมเงยนะคะตรงปลายจมูกนะคะเดี๋ยวแผ่นกันชัดๆเลยค่ะ
อันนี้นะ เงยนะครับเนาะ โอเคแล้วดูปัจจุบันเนาะเราก็จะสังเกตเห็นว่าตอนนี้เราก็ปรับองศาของจมูกนะครับทำรูจมูกให้เรียวขึ้นนะครับดึงปลายให้โด่งขึ้นเราก็สังเกตเห็นตรงปลายค่อนข้างมนทำให้มันดูเป็นธรรมชาติรับกับปีกจมูกนะครับไม่ให้มันลีบไม่ให้มันเล็กเกินไปนะครับบางทีถ้าเกิดเราใส่ซิลิโคนเราจะเจอบุบตรงด้านนี้แต่นี่คือพอเราแต่งกระดูกแต่งอะไรหมดเนี่ยตรงนี้เราก็จะมีความ smooth ดูเป็นธรรมชาติต่อฐานเราสังเกตเห็นนะฮะเนาะฐานสั้นแล้วก็มีการต่อฐานให้เรียบร้อยนะครับดูรูจมูกก็สวยแล้วนะครับเรียวแล้วนะครับ
สวยเลยค่ะอันนี้มีคนบอกเรานะคนไข้บอกเราว่าเป็นทรงอัลมอนด์
ตรงอัลมอนด์เหรอโอเค
ค่ะ
รูจมูก
บริเวณปลายที่เรียวนะคะ
ใช่แล้วค่ะ
เล็กเรียวเหมือนแบบทรงอัลมอนด์รวงข้าวอะไรประมาณนี้นะคะอันนี้ก็จะเป็นมุมหน้าตรงบริเวณด้านบนที่เห็น
ค่ะ เนาะที่
ได้อย่างชัดเจนว่าสันค่อนข้างแบนนะคะนะอันนี้
ใช่ใช่ตอนนี้เราก็ทำให้มีความตรงแล้วนะฮะดู slope นะฮะสัดส่วนไม่ให้ตัวฐานดูกว้างเกินไปให้ดูเล็กดูเรียวนะครับเพราะด้วยลักษณะของสไตล์ที่น้องเขาอยากได้
เชฟท่านนี้ก็คือนำแบบพสจีนมาให้คุณหมอนะคะได้ออกแบบให้นะคะก็จะประมาณนี้เลยนี่